สวัสดีครับวันนี้นะครับ Billion Shop นะครับ จะนำเสนอสินค้าเกี่ยวกับอุปกรณ์ยึดจับมือถือนะครับ ยึดจับโทรศัพท์ในขณะที่ขับขี่รถมอเตอร์ไซค์หรือจักรยานนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น ใช้เก็บมือถือนะครับ เอ็ม เค ดับเบิลยู สอง นะครับ เป็นงานนำเข้าจากอเมริกานะครับ เป็นของแท้นะครับ ยี่ห้อ KAKUDOS หรือ KAKUDOS นะครับ หลายๆคนเขาก็เรียก แตกต่างกันนะครับ แล้วแต่ใครจะเรียกนะครับ ตัวนี้นะครับ หน้าปัดตัวนี้จะเป็นพลาสติกนะครับ แล้วก็กันน้ำได้ด้วย เพราะตัวนี้เป็นพลาสติกหมดเลย แล้วก็ซีลตัวนี้เข้าไปกันน้ำนะครับ กันน้ำได้ระดับหนึ่ง เพราะว่าซิปตัวนี้ก็มีการเคลือบนะครับ มีการเคลือบกันน้ำด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว มองว่าน่าจะ ไม่ร้อยก็ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามารถ waterproof หรือว่า กันน้ำได้นะครับ ข้างหลังนะครับ ข้างหลัง <coughs> จะเป็นลักษณะเหมือนก้ามปูนะครับ โดยมี มีร่องตรงนี้เพื่อเพิ่ม เพิ่ม friction friction นะครับ หรือว่า ความแน่นนะครับ หรือความฝืดนะครับ ไม่ให้ ไม่ให้มันคลายได้ง่ายนั่นเองนะครับ ก็ยึดจับได้เลยโดยการมี สกรูตัวนี้นะครับ โดยสกรูตัวนี้จะเป็นสกรูหัว หกเหลี่ยมนะครับ แล้วทาง KAKUDOS เองเขาก็ มีประแจ แถมมาให้ด้วยนะครับ มีประแจตัวนี้แถมมาให้ด้วยเพื่อที่จะ ขันตัวน็อตตัวนี้ให้ยึดติดกับ แฮนด์รถนั่นเองนะครับ เปิดตัวนี้ขึ้นมาแล้วก็ ใช้ ประแจหมุนได้เลยนะครับ มาดูด้านหน้ากันนะครับ มันสามารถหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศานะครับ สามร้อยหกสิบ องศาโดยการ มี ลูกตุ้มตัวนี้นะครับ เพื่อ ความเป็นอิสระนั่นเองนะครับ สามารถหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศานะครับ หมุนไปทางทิศไหนก็ได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะใส่โทรศัพท์ให้ดูเนาะ เป็นโทรศัพท์รุ่นปกตินี่แหละครับ รุ่น กว้างคูณยาวประมาณสัก สี่ นิ้วคูณหก นิ้วอะไรประมาณนี้นะครับ ใส่ได้หมดเลย พวก iPhone พวก Android อะไรประมาณนี้นะครับ โดยฝาก็จะมีตีนตุ๊กแกตัวนี้นะครับ สามารถรัดโทรศัพท์มือถือได้ทุกรุ่นนะครับ อ่า อันนี้ยังเหลือๆอยู่เลยเนาะ แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ยึดให้แน่นนะครับ เสร็จแล้วกระเป๋าตัวนี้ยังสามารถเก็บพวก บัตร เอ ที เอ็ม ใบขับขี่บัตรต่างๆได้หมดเลย เพราะมันจุได้เยอะมาก มันใหญ่มากนะครับ แต่เหมาะสำหรับการพกพาได้นะครับ ก็รูดซิปนะครับ ปิดซิปเข้ามานะครับ เสร็จแล้ว อ่ะสมมุติว่ายึดติดกับ กับมอเตอร์ไซค์แล้วนะครับ ไอ้นี้ก็จะเป็นหน้าจอเนาะ สามารถ ไปได้ทุกที่พกไปทุกที่สงกงสงกรานต์ฝนตกได้หมดเลยนะครับ แล้วก็ถ้าสมมติว่าใคร ไม่อยากจะติดไว้ที่รถเกรงว่าจะหายนะครับก็สามารถถอดตัวนี้ออกมาโดยการเลื่อนซ้ายเลื่อนขวานะครับ อ่าเลื่อน เลื่อนออกมาโดยการเลื่อนขวา ปึ๊บ ชุบออกมาได้แบบนี้นะครับ อพอจะ มันจะมีสลักอยู่นะครับเลื่อนเลื่อนออกมามันจะมีร่องสลักที่มัน ยึดติดกันอยู่นะครับ ก็สามารถเอาตัวนี้ติดตัวไปได้เลยนะครับส่วนตัวนี้มันก็ยึดอยู่กับแฮนด์อยู่แล้วมันไม่หายนะครับ พอกลับมาก็ สวมให้มันยึดติดสลักแล้วก็ดันเข้าไปให้มันมีให้มันล็อกนะครับ โอเค เสร็จแล้ว มันก็ยังสามารถห้อยคอได้ด้วยนะครับตอนที่เราดึงออกนะครับตอนที่เราดึงออกมันมีมันมี ห่วงนะครับห่วงไว้สำหรับ ห้อยได้ด้วยนะครับห้อย อาจจะเป็นห้อยตามหาเชือกมาห้อยบน รถยนต์ก็ได้บนที่ไหนก็ได้อาจจะคล้องคอเวลาทำงานอย่างนี้ก็ได้นะครับ ตอนนี้ก็เสนอขายอยู่ที่ประมาณสักสามร้อยเก้าสิบบาทนะครับสามร้อยเก้าสิบบาท ก็ติดต่อติดต่อได้ที่ Billion Shop นะครับและ Billion Shop สองพันยี่สิบ นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมารีวิวอีกรุ่นหนึ่งนะครับของ KAKUDOS นะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ